โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม LINE Rangers นะฮะวันนี้ผมจะมาตามล่าแสงมืดนะฮะ ที่มาในเดือนนี้นะฮะเดี๋ยวผม เก็บของรางวัลแป๊บนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยไป เป้าหมายของการสุ่มในครั้งนี้คือผมจะเอาเอ็กวอร์ดแสง ตัวอะไรก็ได้ที่มันดีๆอ่ะ จะเอาเบาแสงมาก็ได้หรือว่าเอาเจสสิก้าโคโนแมนเซอร์ก็ได้เนาะ บอซีโอตัวเก่งๆอ่ะผมอยากได้นะ ส่วนใหญ่อยากได้เจสสิก้าครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมี damage แรงๆเท่าไหร่ฮะ damage หนักๆผมต้องการนะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวมาดูเลยว่าจะได้หรือไม่ฮะ มาลุ้นกันฮะว่าจะได้ไหม มาครับ อันแรก เปิดมา เป้งโอ้โห มูลนักข่าวมาตัวแรกเลยฮะความเกลือมาเยือนเลยฮะ ตัวต่อไป มาโอ้โหบาวอมยิ้มกะโหลกเหรอ ตัวนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่อะ แต่ไม่น่าจะเก่ง ความเกลือยังมาเยือนอยู่นะฮะ เรายังไม่ได้ธาตุแสงเลยนะฮะ หันมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวจับไปย่อยทิ้ง ตัวต่อไปฮะ จอกไปเนี่ย เฮ้ย ออกเถอะ โอ้โหไม่ออกอ่ะ เจมนักเวท นะผมยังเหลือ300รูบี้อยู่นะ ผมจะลุ้นอีก300รูบี้นะฮะ จะไม่ยอมแพ้ ไปผมใช้สูตรของผมนะฮะ กดจะเลือก7ครั้ง ไป มันต้องออกครับไม่ออกไม่ได้ละ มา อันแรก แป้ง สริยุหินฮะมาตัวแรกอะไรเกลือมาละ เกลือที่2แดนกรรมการแจกใบเหลืองเจสสิก้าไม่ใช่เจสสิก้าแสงเอ้ยน้องสเปมาโอ้ได้ละโอ้ สุดยอดเลยฮะ โอ้ผมได้แล้วละโอ้พอใจละพอใจละ ได้ตัวนี้มาก็ดีละ แต่ผมไม่ได้เจสสิก้าแสงอะเอาไม่เป็นไรอะ เดี๋ยว เราไป ID ต่อไปเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับ ID ต่อไปฮะ ID นี้มีเอลซ่าด้วยครับ ID นี้อย่างสวยเลยอ่ะ ID นี้มีประมาณ20ตัวนะฮะอันนี้ ID นี้ก็อยากได้เจสสิก้าแสงมากๆเลยฮะ แล้วก็อยากได้บาว แสงเหมือนกันฮะเพราะว่าไม่ตัวแท้งไม่ค่อยถึกฮะ ตัวแท้งของผมก็ มีแค่อะไรนะว่าบาวไฟฮะบาวไฟมีแค่บาวไฟตัวเดียว มันยิงรับไม่ไหวหรอกฮะ นะฮะตัวที่ผมอยากได้ก็ มีหลายตัวอยู่ มาเราไม่รอช้าเรากดสุ่มกันเลย มาตัวแรก จิกเกลือไหมว่า เดินกันนะ มาตัวแรก แป้ง เฮ้ย ออกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยครั้งเดียวออกเลย เฮ้ย ก็สวยสิครับ เฮ้ยออกเลยอ่ะ วันนี้ผมดวงดีไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ได้มาแล้วอ่ะโอ้ไม่สนแล้วอ่ะได้เจสสิก้าแสงก็ดีใจแล้วครับ จะมาอีกไหม เหลืออีกตั้ง อีก10ใบ ลิ้นพันนะ มา เป้งโอ้แมวปักเรียกโชคใช่ไหม มาตัวสุดท้ายมา เบาแสงเบาแสงมาจงมา เบาแสง โอ้โหแดน ว่าหยุดก่อนเนาะ โอเค พอละวันนี้ผมดีใจละพอใจละ ไอดีนี้มีเจสสิก้าแสงก็เก่งขึ้นไปอีกฮะไอดีนี้อาจจะขึ้นอาจจะจบที่เพชร2ได้เลยนะ โอเคนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปลงบ่อยๆนี่แหละสำหรับวันนี้ผมไปละ เจอกันใหม่ครับ